ร่าเริงอยู่คนเดียว พูดพูดกินได้กิน
สาว มามามาลูกบ่แม่นของกิน
ไป
ปุ๋ยปุ๋ยสวัสดีค่ะ วันนี้เฮาก็มีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นผ้าถุงลายสวยๆค่ะ อันนี้ผืนที่หนึ่ง ลายนกลำแพนนะคะลำเพลิน อันนี้ลายที่สอง ส่วนตัวนี้ลายที่สามนะคะ ลายสวยๆอันนี้ลายที่สี่นะคะ ส่วนผืนที่ห้านี้จะเป็นผ้าไหมนะคะ ห้า หก เจ็ดนี้ผ้าไหมค่ะ เป็นผ้าไหมลายสวยๆนะคะ ถ้าสนใจลายไหนก็ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เฟซสมนะคะ ผ้าไหมเราจะมีเยอะนะคะ แต่เรามาเอามารีวิวแค่เท่านี้ก่อนนะคะ จะเป็นเอ่อผืนแบบที่เรารีวิวไปแล้วก็มีอยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจแบบไหนก็ สั่งเข้ามาได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เฟซสมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ สอง นะคะ จะเป็นเสื้อก็มีนะคะ สีแดงนี้ free size นะคะ เป็นกระเป๋าก็มีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สนใจลายไหนก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ วันนี้เราก็ได้พา พี่ปี มาหาไผเอ่ย ไปดูกัน ไป
แม่
เสียบแห้ง
ไม่ ไม่ตีกอล์ฟไม่ตีโปโล
โอ้ไม้ตีโปโล ใครจะไปไหนเนาะนี่
ไม้ตีบอลนะตี ตีฟุตบอลเขาเรียกว่า
พอลือคือได้ไม้ตีโปโลมาเนาะ
แต่ก่อน พอลือพอหนองก้อยเป็นกรรมการ
เป็นกรรมการตีโปโล ขี่บนหลังช้างตี โปโลโปโล ตีบอล ตีบอลค่ะ บอล บอล ตาเอ๋ มาดูว่าเรามาหาใครเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ดีใจได้มาหาน้อง เจ้าของไปใส่มืดนี่
นานแล้วครับ
ว่าจังได้พลอยทองบ่ได้มาหาโดนแล้ว <laughs> บอนห่าง
บอลเตะ ค่อยบอลเตะ
อันเอาเอาขี้ออกเนี่ยปีใหม่สิกินได้ ยังตะติดตัวใดกินตัวนั้น เอาเล่นเบิ่งบอลแตก
โอ้
โอ้น้องพลอยกะเก่ง
พูดพูดแม่แม่น้องก้อยเฮ็ดหยังแม่
ใส่ปุ๋ยยาค่ะ
อยู่เฮียนกับบ่ทันได้ว่านคือกัน
แนมไปนั่นพ่อแม่ตายค่ะ แม่ตายยืนอยู่พุ่น เอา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 มาลอยหญ้าเพิ่น <laughs> เอาไปให้น้องกินน้ำเร็วๆ
ไม่รู้ไปใส่ไม่รู้ไป วันปุ๋ย
ช่วงนี้ฝนตกพ่อลือก็ ไปใส่ปุ๋ยข้าวนะคะ เออ
ดูครับสูงสูงสูงที่ซ้ำปีใหม่แหละครับ
พูดอ่ะพูดอ่ะได้กิน ย่างนี้น้องเฉยพุ่นเอา
ขายาว หางตรง ขายาว ได้ปีปีเลย
สูงสูงจิทอพี่ปีแล้ว เออ เอาย่างสวนสนามแล้วคันนี้
ล้างน้ำมีน้ำบ่ ไปเล่นน้ำดิ
สี่คูณลอยเลยนี่พุ่นไปแล้ว
เล่นน้ำน้องก้อย
ไปแล้วมีน้ำบ่ มีบ่ <laughs> บ่มีน้ำกลับคืน <laughs> ไปสำรวจอ่างเขา อ่างบ่มีน้ำถอยขึ้นบัดนี้เออ นั่นนั่นมันรักของเขาอีกแล้ว หูมองแท้ๆ คันว่าไปบ้านอุ้มบุญกันแล่นไป กินแตะสับปะรดเขา น้องฝอยทองเริ่มเก่งแล้วค่ะ
ยืดโตแล้วครับมันหน่อยแม่สูง
สูง สิซ้ำพี่ปีละอ่า
ว่าต่าง
สร้างผูใหญ่ไว้ค่ะ
ต่างที่สูงขายาว แต่ตั้งที่สูงที่ยาวกับท้องที่เกินจังซี่แหละครับ ขายาว แต่อุ้มบุญนี่จะเป็นป้อมๆสั้นๆคือแม่ฟ้าใส แต่ต่างขาสั้นๆบ่ค่อยสูงแห้งเท่าน้องก้อยเลยน้องก้อยสูง ท้องสูง ทุกคน
ป้ายืนกินสับปะรดเสยเลยส่วนพี่ปีผุ่นสาวซีจี ย่างเลาะแล้ว โอ้ย ไปสำรวจบ้านเขาตีนั่นเออเออ <laughs> ใส่เกียร์ถอย
ก็ของใต้
<laughs>
ก็ของใต้น้องก้อย
เดินสี่คูณร้อย วิ่งพัดวิ่งพัด ต้องหาแนวมาให้เล่นวิ่งพัดกันน้องพลอยแล้วนี่ เพิ่น เอ้อ น้องพลอยตื้อนี้ เอาลัดกลางนี่ เออ เจ้าของเขาห่วงแล้วบัดนี้ เออ คือกันซองลองไปน้ำกันได้ดีค่ะนี่ พี่ปีกับน้องพลอยนี่ เดินไม่มีที่หยุด ไม่มีสถานีจอดเออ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 
ปล่อยน้องไปเล่นน้ำเด้น้องไปกินหญ้า
อีเพิ่นเพิ่นหล่อน้องไปเดี๋ยวนี้น้องบ่ไป มีแต่เจ้าของล่ะสิแล่นมาหาน้องขึ้น
ไปไปเล่นน้ำน้องไปเล่นน้อง
พอแล้วพอแล้วลูกเอาไว้ให้น้องกินตอนเย็นน้องสิบ่มีหญ้ากินเด้
ให้ตำรวจยังคอกงัวน้องก้อย
เออไปเบิ่ง มีอิหยังอยู่นั่น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คอกคอกงัว
ตื่นตื่นตื่น
พุ่นงัวน้องก้อยอยู่พุ่นกินหญ้าอยู่ข้างบ้านเฮา
ตกใจขี่วัวบ่ นั่น นั่น ปุ่นแย่งกันน้ำปากเขาบุเด้ แสบอยู่น้ำปากพุ่น ลูกบอลตัวนั้นพ่อพุ่น เตะมาให้เบิ้ง เล่นบ่
บอลคือกันกับอยู่เฮียน
แตกละวันนั่น แตกบ่
แตกสงสัยห้องน้องก้อย
น้องพลอยเล่นแล้ววะเปลือกแตก
ทำไมอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเล่นบอลเร็ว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 โอ้ยเห็นอ้อยเขาได้บัดเด ตาคือดีแท้พุ่น ไปลักอ้อยเขา เฮ้ย แสบหลาย บ่มีคนสนใจบอลเลยค่ะนี่ กำลังแสบ เลาะได้เลาะดีก็แม่นพีปีนี่ล่ะค่ะ
ก้อยน้องก้อยน้องก้อยเอา
เลาะ
ก้อยเอ้ยก้อยครับ
เขาเอิ้นน้องพลอยปีปีย่างมาเลย
ก้อยครับก้อยครับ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 
ใส่เสียงเสียงน้องพลอยเด้ใส่
ครับก่อน ครับ
หึ
ครับอู้
เบิ่งปีปีบ่ได้ <laughs> อัน
น้องก้อยกินน้ำปาก
เขาให้อะไรบ่เอาเนาะไปเอาน้ำของพี่ปีให้พี่ปีเอาอันใหม่เขาว่า
น้ำปากพี่ปี
อืม
เนี่ยน้องก้อยกับอาหาร รับกันหลายอย่างครับ
อาหารครบห้าหมู่
อาหารเข้ามาบูจะได้โตไวๆ
โอ้ยเสียงกินอ่อยแม่ กรุบ เอาใส่ลูกบอล
นะบางเสา อันลูกบอลพ่อลูกบอลมาเองนะ
พูนพูนพูนปีปีไปเล่นลูกบอลไว้ลูกไป เตะบอลเลย เตะบอลเอาคนใดสิเตะบอลเตะ
พ่อเตะ เตะ
อ้าว <laughs> ย่างขาม
เตะ
ว่าจังได
เห็นเป็นบ่
ขาหลังติ อ่าขาหลังเคลียร์
เห็นเป็นบ่
ตอนนี้ห่วงกินอยู่ค่ะ ไม่ได้ห่วงเล่นห่วงกิน
เห็นบ่ผลเห็นบ่เห็นงอน้องก้อยบ่ ไปเห็นน้ำนอง
นานๆได้มาหาน้องทีนะคะ บ้านอยู่ใกล้กันค่ะแต่ไม่ค่อยมีเวลามา เพราะพ่อลือไม่ค่อยว่าง ว้าจะพากันย่างอีหยังดอกเนาะ อยู่กระตำกันเองเลยนี่
ออกกำลังกาย กำลังกาย ทำหลัก มายายพ่อน มามาเป็นไปที่เงี้ยนว่าไปเงี้ยน
เออน้ำก้นน้ำก้นแม่หน่อยว่ามีของกิน <laughs> เห็นถัง อือเสียงเลือดลักดีด พูดเลือดลักหาว
คึกคักคึกคัก
ชอช้างคือคัก
ดูน้องเลือดรักเป็นไรแม่ดู คึกคักอยู่คนเดียว ใครอยากมาเล่น
เลือดลักอยากมาเล่นน้ำผู้สาวกับน้องหรอวะนี่มาพี่สาว บ่มีแนวกินได้นั่น ทั้งปุ๋ยได้นั่น สิเพิ่มหัวอาหารติสิเพิ่มปุ๋ยติ <laughs> กินให้สวยงามติปุ๋ย
แม่ดูไม่ดูเลือดรัก ล่าเริงอยู่คนเดียว พูดพูดจิ้มได้จิ้ม
สาว มามามาลูกบ่แม่นของกินปุ๋ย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 ใส่หญ้า
ไป มา
อยากงามแล้ววะสิไปกินปุ๋ย เออเออเออไปไปหยาดหยังน้ำปากน้องอันนั่น อืม อืมอืม ดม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 กิน
มาแล้วไม่ได้มาหาน้องพลอยครับคิดถึงเลยมา
มามาอีกเทื่อบัดนี้พ่อยเป็นบ่าวเลยติเนาะ โอ้ถอยตามกัน
แม่ต้องขอโทษเอารถเสียงด้วยเสียงรถเลย
นี่ ก็ต้องขอไปด้วยนะคะเสียงรถรถติดลมรถติดลม
พอดีรถ หน้าฝน สิบล้อเข้าบ้านเข้าบ้านได้ รถล้อฟรี
ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พูดอ่ะโอ้พอพัน <laughs> เป็นดมกิน พูดพอพันหน่อย อนาคต เอ้ย ย่างดีบ่ค่อย คือกันเลยกูนี่ สมกันไปนำกันออดหลอด
ผมพ่อข้าวเปลี่ยน เล่นกองทรายไหมแม่นึกถึงกองทราย
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่
กองทรายหลวง
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราก็ขอขอบพระคุณน้องเสือน้องสิงห์นะคะ
เออ
ที่ ทำให้เรามีวันนี้มีแม่แม่เอฟ
คักเว้ยแล้วม่วนเลย
ซีได้รู้จัก
กองทราย
ที่ขาดไม่ได้ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้เราตลอดมานะคะ
การฟัง
แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ